เวลา 9:14 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมหนึ่งอาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ 2/2568 ครั้งที่ 86 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานประจำปีของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ถึง 31 กรกฎาคม 2568 รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงและโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังประกาศจัดตั้งเมื่อปี 2525 เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียน 755 คน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและแนวศาสตร์พระราชาไปประยุกต์ใช้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการส่งผลให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติหรือ NT ด้านภาษาไทย 100 คะแนนเต็มข้าราชการครูยังได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับจังหวัดภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปี 2568 เวลา 17:47 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอิสระวงอินผู้จัดการฝ่ายขายประจำประเทศไทยบริษัท East West Seed จำกัดนำนายชองคริสตอฟ อังเดรฟรองซัวฟิลิปปีประธานกรรมการบริหารบริษัท East West Seed จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ซองจันกระผักสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์จันกระผักจำนวน 7 ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์ 1ถั่วแขกสีเหลืองเทพรัตน์เบอร์ 1มะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์มะเขือเปราะเพชรล้านนามะเขือเทศจักรพันธ์1มะเขือเทศจักรพันธ์2และกวางตุ้งเหลืองล้านนา
เวลา 13:49 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2567 ณ อาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการนี้พระราชทานรางวัลสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่บัณฑิตที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดของแต่ละหลักสูตรจำนวน 6 คนจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม 339 คน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ ในสาขาที่ขาดแคลน และมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อสังคมไทยและนานาชาติ ทางด้านการแพทย์ การสาธารณสุข วิทยาศาสตร์สุขภาพและเทคโนโลยี พร้อมทั้งบูรณาการงานวิจัย และบริการวิชาการ รวมทั้งเป็นสถาบันที่ให้บริการทางการแพทย์ โดยมาตรฐานสากลแก่ประชาชน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการนำวิทยาการขั้นสูง และนวัตกรรมไปใช้ในการดูแลคนไทย ให้สามารถเข้าถึงสุขภาวะที่ดี ภายใต้ปรัชญาเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับในวันนี้ เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมาก เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะ ว่าแต่ละคนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในสาขาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้ว ยังแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่จะนำความรู้ความสามารถไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและประเทศชาติ ในการดำรงตนให้มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวให้สำเร็จผลได้จริงนั้นต้องอาศัยคุณธรรมหลายประการ ทั้งความตั้งใจแน่วแน่ ความอุตสาหะหมั่นขยัน ความอดทนเข้มแข็ง ความมีสติ ควบคุมความคิดและการกระทำให้เหมาะสมถูกต้อง ตลอดจนความเพียรในการเสริมสร้างคุณสมบัติที่จำเป็นทุกอย่างให้เจริญงอกงาม จึงขอให้บัณฑิตทุกคนฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อม ด้วยความรู้ความสามารถและคุณธรรม แล้วนำไปใช้สร้างเสริมความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ แต่ละคนก็จะปฏิบัติภารกิจในฐานะที่เป็นบัณฑิตได้สำเร็จผลและมีคุณค่า มีชีวิตที่มีคุณค่าสมกับเป็นบัณฑิตแท้
เวลา 13:38 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ภายในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากนั้นเสด็จไปยังอาคารอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทรงเป็นประธานการประชุมวิสามัญประจำปี 2568 ของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยมีหัวข้อสำคัญเรื่องการปรับโครงสร้างการบริหารงานของมูลนิธิการจัดทำแผนงานของมูลนิธิและแผนงานของโครงการการจัดประชุมสามัญประจำปีการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปี 2568 การดำเนินการเป็นองค์กรสาธารณกุศลการจัดกิจกรรมอย่างรักทะเลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยเมื่อปี 2563 เพื่อสนองพระดำริในการอนุรักษ์แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนกระตุ้นปลุกจิตสำนึกของประชาชนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการอนุรักษ์แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยเผยแพร่ให้สาธารณชนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทราบถึงประโยชน์และให้ความร่วมมือรวมทั้งขยายผลการดำเนินงานในวงกว้างและดำเนินการร่วมกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์โอกาสนี้มีพระนโยบายถึงบทบาทของมูลนิธิว่าอยากให้มีส่วนสำคัญต่อประเทศและระดับโลกโดยเฉพาะเขตพื้นที่ทะเลในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้อันดามันรวมถึงอ่าวไทยต้องการให้คำนึงถึงการช่วยเหลือสัตว์ทะเลปะการังและสิ่งมีชีวิตต่างๆใต้ท้องทะเลรวมทั้งการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่สำคัญให้ขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการความร่วมมือกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนในการช่วยเหลือและรักษาสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลตลอดจนป่าชายเลนเนื่องจากปัจจุบันทะเลได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติจากการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมถึงการบุกรุกของมนุษย์ในเชิงธุรกิจเป็นจำนวนมากซึ่งทุกภาคส่วนจะต้องขยายผลความก้าวหน้าการดำเนินงานสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ปลูกฝังทัศนคติต่อเยาวชนและประชาชนให้รักและหวงแหนท้องทะเลซึ่งจะสามารถประสานแลกเปลี่ยนแนวคิดร่วมกันในด้านต่างๆได้อย่างสมบูรณ์เป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ จากนั้นพระราชทานหม้อนอนแก่นายกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยนายแพทย์กฤษสกุลแพทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและพลเรือโทประทีปตังติสานนท์เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพและผู้สูงอายุโดยเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมภายใต้โครงการ Upcycling for Life ของมูลนิธิที่ผลิตจากขยะพลาสติกพร้อมกับพระราชทานโล่รางวัลทุนการศึกษาและประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อ See You Next Gen ยังรักทะเลใน Best Version ที่เป็นคุณจำนวน 11 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อ See You Next Gen ยังรักทะเลใน Best Version ที่เป็นคุณซึ่งเปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้แสดงพลังความคิดเห็นสื่อสารเรื่องราวจากใจถ่ายทอดแนวคิดการอนุรักษ์ทะเลในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเองมีเยาวชนสนใจส่งคลิปวิดีโอสั้นเข้าร่วมการประกวด 361 คลิปแบ่งการแข่งขันเป็นระดับอุดมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับประถมศึกษาตอนปลายซึ่งแต่ละคลิปแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยให้กับเยาวชนได้เป็นอย่างดี นิทรรศการโครงการ Upcycling for Life ซึ่งมีพระดำริให้มูลนิธิดำเนินโครงการโดยทรงเล็งเห็นว่าปัญหาขยะพลาสติกในทะเลเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางน้ำและสร้างปัญหาต่อสัตว์น้ำจึงมีการรวบรวมขยะพลาสติกจากทะเลนำไปรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติกผลิตเป็นหม้อนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพและผู้สูงอายุได้รับการออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งานทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแลผ่านการทดสอบการใช้งานจริงและปรับปรุงรูปแบบให้เหมาะสมกับสถานพยาบาลดำเนินการมอบให้แล้ว 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดกระบี่ ลำปาง ลำพูน นครราชสีมา และเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนอกจากนี้ยังพัฒนาขยะพลาสติกเป็นเปลพยาบาลสำหรับสัตว์ทะเลหายากที่ป่วยโดยเฉพาะวาฬโลมาและพยูนนำไปทดลองใช้ที่โรงพยาบาลสัตว์ทะเลหายากสิรีธานจังหวัดภูเก็ตอุปกรณ์เก็บขยะในชายหาดการออกแบบรากโกงกางเทียมเพื่อช่วยพยุงต้นอ่อนของโกงกางที่ปลูกใหม่ขณะเดียวกันยังสามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อนในป่าชายเลนได้ เวลา 16:51 นาทีเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำนายดาเรนทังผู้อำนวยการใหญ่องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกพร้อมด้วยคณะผู้แทนกระทรวงพาณิชย์เฝ้าถวายรางวัลความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ WIPO Award for Creative Excellence 2025 ด้วยองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกซึ่งเป็นองค์การชำนาญการด้านทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติหรือ UN ที่มีภารกิจด้านการคุ้มครองและบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศได้ตระหนักในพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถเห็นเป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติด้านทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งการสร้างสรรค์ผลงานลิขสิทธิ์การออกแบบแฟชั่นและเครื่องหมายการค้าตลอดจนพระกรณียกิจในการส่งเสริมศักยภาพของช่างฝีมือในชุมชนท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยและเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ รางวัล WIPO Award for Creative Excellence เป็นรางวัลที่มีความสำคัญระดับโลกที่มอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่มีบทบาทโดดเด่นที่ได้สร้างสรรค์ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาที่มีอิทธิพลในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนรวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินนักประดิษฐ์และผู้ประกอบการทั่วโลก
ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเชิญเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการรวมทั้งเลี้ยงอาหารพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงเป็นหน่วยงานแห่งแรกในประเทศที่ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการคุ้มครองสวัสดิภาพส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพแก่ผู้พิการทั้งเพศชายและหญิงอายุ 18 ปีขึ้นไปให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือตามความต้องการเฉพาะบุคคลสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวันและดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและบางส่วนสามารถกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมได้ปัจจุบันให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการ 470 คนทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรับซื้อเครื่องสานย่านลิเภาที่ได้พระราชทานวัสดุอุปกรณ์พร้อมครูมาฝึกสอนเพื่อส่งเสริมให้มีอาชีพมีรายได้ในการดำรงชีพโดยมูลนิธิจะนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ผู้พิการปัจจุบันผลงานเครื่องสานย่านลิเภาของผู้พิการเป็นที่ยอมรับว่ามีความประณีตสวยงามอีกทั้งยังช่วยสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปหัตถกรรมไทยตามพระราชปณิธานให้คงอยู่สืบไป
ที่โรงเรียนกุดดินจีพิทยาคมอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปโรคทางจักษุพร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน500ชุดแก่ประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รณชัยคงสกล รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี ในการนี้ได้มอบสิ่งของพระราชทาน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ จากนั้นได้เยี่ยมชมการให้บริการหน่วยแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ 626 คน กลุ่มโรคที่พบมากเป็น 5 อันดับแรก คือระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ระบบทางเดินอาหารและขับถ่าย ระบบผิวหนัง และระบบประสาท มีผู้ป่วยส่งต่อ 15 ราย ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนไข้ติดเตียงในพื้นที่ 3 คน โดยประชาชนที่มารับบริการตรวจสุขภาพ ต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้